คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ พบกันเช่นเดิมครับกับสูตรดีๆ สูตรเด็ดๆครับกับ DTV นะครับ หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับงวดที่จะถึงมีสูตรเลขวิ่งครับ สูตรใหม่มาฝากกันหนึ่งสูตร ลองดูนะครับ จะวิ่งบนสักหนึ่งตัว เราจะเลือกสูตรไหนดี ลองดูสูตรนี้ครับ สูตรแรกสูตรที่หนึ่ง สถิติหกงวดครับ สถิติหกงวดสูตรนี้นะ ย้อนหลังหกงวดยังไม่ผิดพลาดยังไม่หลุดเลย ใช้หลักหมื่นครับ บวกหน่วยล่าง บวกหลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สอง บวกห้าคงที่ เอาละครับ ถอยหลังไปหกงวดนี่งวดนี่งวดล่าสุดนะ งวดที่เราจะคำนวณกัน เราจะถอยไปหกงวด ตามสถิติลองดูนะครับ เป็นอย่างไรบ้าง หลักแสนครับเลขห้าโอ้ขอโทษครับ หลักหมื่นครับ หลักหมื่นเลขห้า หน่วยล่างเลขสอง หลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สองเลขสาม ผลรวมก็คือเป็นเลขสิบนะครับ บวกห้าคงที่ได้เป็นสิบห้า เอาแค่หลักหน่วยคือเลขห้า ชมกันครับ หลักร้อยบนเป็นยังไง หรือเลขวิ่งบนเป็นยังไง หนึ่งมิถุนายนห้าหกเจ็ด ห้าเข้าตำแหน่ง ร้อยบนครับ อ้าวช้าๆอีกสักงวดครับ งวดต่อมาวันที่เท่าไหร่ครับ หนึ่งมิถุนายน เฟ้นหา สิบหกมิถุนายน หลักหมื่นเลขสาม หน่วยล่างเลขสี่ ร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สองเลขห้า ผลรวมคือ สิบสอง สิบสองไม่บวกห้าของที่เป็น สิบเจ็ด ได้เลขเจ็ด สิบหกมิถุนายนออกเก้าหกเจ็ด เจ็ดเข้าในตำแหน่ง หน่วยบน สองงวดผ่านไปครับ งวดต่อมาเราจะได้เป็นหนึ่งบวกสี่เป็นห้าบวกห้าเป็นสิบบวกห้าเป็นสิบห้าได้เลขห้า หนึ่งกรกฎาคมออกสามสี่เจ็ด สองห้าแปด ห้าเข้าตำแหน่งสิบบน ต่อมาครับ สี่บวกสามเป็นเจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองได้เลขสอง ออกสองแปดหก สองเข้าตำแหน่งร้อยบน สิบหกกรกฎาคม หนึ่งสิงหาคมครับ เจ็ดบวกสามเป็นสิบบวกสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้าได้เลขเก้าออกสามเก้าหนึ่ง เก้าเข้าสิบบน ห้างวดแล้วครับ งวดที่ผ่านมาล่าสุดครับ หกบวกสองเป็นแปดบวกแปดเป็นสิบหกบวกห้าเป็นยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง งวดนี้ออกแปดหนึ่งหนึ่งครับ หนึ่งเข้ามาคู่เลยครับ เลขเบิ้ลคู่หลัง แปดหนึ่งหนึ่ง เป็นว่าหกงวดครับ หลักหมื่นหน่วยล่างร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สองบวกห้าคงที่ ห้าเข้าร้อยบน เจ็ดเข้าหน่วยบน ห้าเข้าสิบบน สองเข้าร้อยบน เก้าเข้าสิบบน แล้วก็เลขหนึ่งเข้าสองตัวบนนะครับ เอางวดที่จะถึงงวดที่เจ็ดรุ่นกันครับ วันที่หนึ่ง กันยายนนะครับ หนึ่งกันยายน หลักหมื่นเลขสี่ครับ หน่วยล่างเลขแปด ร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สองเลขเจ็ดผลรวมคือสิบเก้า บวกห้าคงที่ยี่สิบสี่ได้เลขสี่ครับ รอผล วิ่งบนสูตรหนึ่งครับเราได้เลขสี่ เอาละครับฝากไว้เท่านี้นะครับอย่าลืมครับหลักหมื่น หน่วยล่าง ร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สองแล้วไปบวกห้าคงที่ครับ โอเคครับสวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย